Kuz Podcast สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเสียงที่ไว้เปิดฟังในยามเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานที่ดี ก่อนอื่นขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกจนหมด เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ตั้งใจ วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้ทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้เจอผู้คนที่ดี วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันได้รับแรงสนับสนุนมากมาย วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันมีพลังกายและใจที่แข็งแรง วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ฉันได้เงินที่ฉันคาดหวังจะได้รับ วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน วันนี้ความโชคดีอยู่ข้างฉัน ฉันทำสิ่งดีได้ทุกอย่างที่ฉันคิด ฉันทำสิ่งดีได้ทุกอย่างที่ฉันคิด ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกคุณทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ